รอวันโควิดหาย เชื่อว่าทุกๆคนรอเตรียมเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนเอกสารสำคัญในการเดินทางไปต่างประเทศ นั่นก็คือพาสปอร์ต แต่หลังจากนี้เพื่อนๆจะต้องมารู้จักกับวัคซีนพาสปอร์ต เอกสารสำคัญที่เป็นหลักฐานว่าเราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นใบเบิกทางซะทีเดียว เพราะในสถานการณ์แบบนี้ ก่อนจะเดินทางไปประเทศไหน ก็ต้องเช็คเงื่อนไขของประเทศปลายทางให้ดีก่อนนะ วันนี้ Morning Insure พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับข้อมูลเบื้องต้นกับวัคซีนพาสปอร์ต และการขอวัคซีนพาสปอร์ต ต้องทำอย่างไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ แล้ววัคซีนพาสปอร์ตคืออะไร วัคซีนพาสปอร์ต หรือชื่อเต็มๆ เอกสารรับรอง การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค คือเอกสารที่ใช้ยืนยันว่าบุคคลท่านนี้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวัคซีนพาสปอร์ตจะใช้หลักการเหมือนกับวีซ่า คือเป็นใบอนุญาตผ่านทางให้เข้าประเทศได้ ซึ่งประเทศที่เริ่มใช้เป็นประเทศแรกคือประเทศอิสราเอล ที่ใช้แอปพลิเคชันชื่อ Green Pass เป็นใบอนุญาตดิจิทัลที่ออกให้ผู้ได้รับวัคซีนครบ หรือติดโควิด สิบเก้า และหายแล้ว ตอนนี้ประเทศไทยก็มีการเริ่มใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนไม่ใช่วัคซีนพาสปอร์ต หลายๆคนยังสับสนว่าเอกสารสองฉบับนี้เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เริ่มจากเรามารู้จักกับหนังสือรับรองการฉีดวัคซีน โดยผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วน ครบสองเข็มตามกำหนดแล้ว จะได้รับเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด โดยสามารถขอได้จากสถานพยาบาลที่ให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ขอไว้ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดใบรับรองนี้ในรูปแบบดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข โดยเป็นรูปแบบของ คิว อาร์ Code ที่สร้างขึ้นมาเป็นเฉพาะของแต่ละบุคคล เพื่อยืนยันความครบถ้วนของการได้รับวัคซีนประจำตัวของบุคคลนั้นๆ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนไว้ กดสร้างบัญชีใหม่ กรอกข้อมูล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และเบอร์โทรศัพท์ กดตรวจสอบข้อมูลเพื่อขอรับรหัส โอ ที พี ยืนยันการเข้าใช้งาน จากนั้นระบบจะนำเราเข้าสู่หน้าจอข้อมูลส่วนบุคคล กรอกวันเดือนปีเกิด และเลข ไอ ดี หลังบัตรประชาชน กดตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ก็จะนำเราเข้าสู่หน้าจอลงทะเบียนการเข้าใช้งานค่ะ ตั้งรหัสผ่านได้เลย ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ และในครั้งต่อๆไป เราสามารถใช้รหัสนี้ในการเข้ารู้ข้อมูลได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้ว มาดูหน้าข้อมูลกันเลยค่ะ ข้อมูลสำคัญที่อยากแนะนำ ประวัติการรับวัคซีน จะแสดงข้อมูลของเราเกี่ยวกับชื่อวัคซีนที่ได้รับ วันที่ที่ได้รับ รวมถึงโรงพยาบาลที่เราเข้าใช้บริการค่ะ แสดงข้อมูลครบทั้งสองเข็ม ให้เราไว้ตรวจสอบ และยืนยันการได้รับวัคซีนครบถ้วนสมบูรณ์ตามมาตรฐาน ถัดมาค่ะ เราจะมาดาวน์โหลดหนังสือรับรองวัคซีน Certificate กดปุ่มนี้ค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนตามหน้าจอนี้ เราสามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะคะสำหรับการอ้างอิงในอนาคต หรือถ้าเราสแกน คิว อาร์ Code ด้านบน เราก็จะได้เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เอกสารสำคัญเพื่อใช้ในการเดินทางไปต่างประเทศ ก็คือวัคซีนพาสปอร์ต หรือสมุดปกเหลือง ไม่ใช่หนังสือรับรองที่อธิบายไว้ก่อนหน้านะคะ หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะ เอกสารนี้จำเป็นค่ะสำหรับใช้ในการเดินทางข้ามประเทศ คืออะไร ต้องทำอย่างไร ถ้าสูญหายแก้ไขอย่างไร Morning Insure มีคำตอบมาให้ค่ะ
เมื่อท่านได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบ ท่านจะได้รับเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย จากสถานพยาบาลหรือจุดบริการวัคซีนที่ท่านไปรับวัคซีน หากท่านต้องการเดินทางไปต่างประเทศ และต้องใช้หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประกอบการเดินทาง ท่านสามารถติดต่อขอรับหนังสือรับรองได้ที่หน่วยงานหรือสถานพยาบาลสังกัดกรมควบคุมโรค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือสถานพยาบาลที่ได้รับมอบหมายให้ออกหนังสือรับรอง สิ่งที่ท่านต้องนำมายื่นประกอบการขอหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อใช้เดินทางระหว่างประเทศได้แก่ หนึ่ง หนังสือเดินทาง สอง เอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย โดยให้นำเอกสารตัวจริงและสำเนาที่ลงนามรับรองสำเนาถูกต้องเรียบร้อยแล้วมาด้วย เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารของท่าน เมื่อตรวจสอบแล้วเอกสารถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่จะออกหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อใช้เดินทางระหว่างประเทศให้ท่าน โดยสามารถสอบถามค่าใช้จ่ายได้จากหน่วยงานที่ให้บริการ ท่านสามารถใช้หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนนี้ ประกอบการเดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางกลับเข้าประเทศไทย ทั้งนี้ก่อนการเดินทาง ท่านควรตรวจสอบข้อกำหนดของประเทศปลายทาง พร้อมทั้งเตรียมเอกสารที่ต้องใช้ และปฏิบัติตามข้อกำหนด คำถามและข้อสงสัยพร้อมคำตอบ หลังจากฉีดวัคซีนครบถ้วน เราสามารถขอหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อเดินทางไปต่างประเทศได้ทันทีใช่หรือไม่ ใช่ ท่านสามารถขอหนังสือรับรองได้ทันที หากมีเอกสารหรือหลักฐานครบถ้วนตามที่กำหนด โดยสามารถติดต่อขอรับหนังสือรับรองได้ที่หน่วยงานหรือสถานพยาบาลที่ได้รับมอบหมายให้ออกหนังสือรับรองได้ หากทำหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนหายทำอย่างไรดี ให้ท่านนำใบแจ้งความหนังสือรับรองหายไปติดต่อกับหน่วยงานที่เคยออกหนังสือรับรองให้กับท่าน เพื่อขอออกหนังสือรับรองเล่มใหม่ หากไม่สะดวกเดินทางไปขอหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนด้วยตนเอง สามารถยื่นเอกสารผ่านช่องทางอื่นได้หรือไม่ ท่านสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่น มาขอหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนแทนได้ โดยนำเอกสารต่อไปนี้มายื่นขอ ได้แก่ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจฉบับจริง สอง บัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจตัวจริงพร้อมสำเนา หรือพาสปอร์ต กรณีเป็นชาวต่างชาติ สาม หนังสือเดินทางตัวจริงพร้อมสำเนา และ สี่ เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนของผู้ขอหนังสือรับรองตัวจริงพร้อมสำเนา ท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจ ได้ที่เว็บไซต์กองโรคติดต่อทั่วไป ทั้งนี้ บางหน่วยงานอาจให้บริการยื่นเอกสารล่วงหน้า ผ่านทางอีเมลหรือช่องทางอื่นๆ ซึ่งท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหน่วยงานนั้นๆ
ต่อจากนี้เราทุกคนต้องปรับตัวกับวิถีชีวิต การเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่ต้องมีสมุดพกเล่มใหม่ในยุคโควิด ที่แม้ว่าจะไม่เรียบง่าย เดินทางได้ไวเหมือนแต่ก่อน แต่เชื่อว่าเราทุกคนจะค่อยๆปรับตัวและเรียนรู้การใช้ชีวิตต่อจากนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติค่ะ Morning Insure ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประชาสัมพันธ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morning Insure ด้วยนะคะ มีประกันอุ่นใจกว่า